ดีต้อนรับเข้าสู่แม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดจ้ะวันนี้เราเปิด ซี หก ค่ะ ป้ายลิงนะคะ ซี หก บุนวมจ้า มา บุนวม ซี หก ป้ายลิงค่ะ สนใจสินค้าตัวไหนรหัสไหนทักแชทหาแม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดได้เลยนะคะ ร้านเรามีบริการฟรีซักอบรีดจ้ะ แม่ธิดารัตน์ กระสอบนี้ติดจอนะคะของแม่ธิดารัตน์ค่ะซักอบรีดให้ฟรีค่ะ แท็กหาเขาเลยค่ะเปิดแล้ว
ฮัลโหลอ่าจ้าจ้าโอเคจ้ะ
ซี หก ค่ะบุนวมป้ายลิงนะคะใครสนใจทักแชทหาแม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดได้เลยนะคะ แยกสีเข้มสีอ่อนเลย โอ้โห นี่กระสอบนี้เหมือนใหม่
สีสวยมาก
เหมือนใหม่เลย กระสอบนี้ใหม่มาก ไปเลยนะคะรัวๆค่ะ บุนวมนะคะ และสีเข้มสีอ่อนนะคะเตรียมซักเข้าถังซักค่ะเราซักอบรีดให้ฟรีนะคะ ซี หก บุนวมป้ายลิงจ้ะ ดูให้ทันนะคะ <laughs> แดงไปแต่แดงเลย ป้ายลิงค่ะ ซี หก ใครสนใจทักแชทหาแม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดได้เลยนะคะ กระสอบนี้ผ้าใหม่มากเลยค่ะ
ผ้าสวยมากเลยครับ
ใช่ผ้าสวยมากเลยค่ะยูนิโคหรือเปล่าเนี่ย
ผ้าใหม่
บุนวมนะคะใครสนใจ เนี่ยรอๆเลยนะคะ
ที่ไหนปะ
บุนวมค่ะ ซี หก ป้ายลิงนะคะสนใจทักแชทได้เลยนะคะ ร้านเรามีบริการฟรีซักอบรีดให้ฟรีนะคะ อันนี้เราแยกสีพร้อมเข้าถังซักนะคะจากไหนสีเข้มสีอ่อน
ผมยังไม่ค่อยตัวสด
เนาะ บุนวมกระสอบนี้ผ้าใหม่มากค่ะ ใหม่กิ๊บเลยเนี่ย ยูนิโคหรือเปล่า
กระดุมก็เห็นพอ
ใช่ใช่กระดุมให้พอ
สอง
โห
โอ้สวยมากเลยตัวนี้
ใช่ใช่ผ้าใหม่มากเลยค่ะ ซี หก กระสอบนี้ใครสนใจทักแชทจองได้เลยนะร้านเรามีหลาย หลายรหัสหลายกระสอบค่ะกระสอบอยู่ที่บ้านมีประมาณร้อยกระสอบค่ะทักแชทได้เลย ช่วยกันเอาออกหน่อยค่ะร้อยกระสอบไม่มีที่จะอยู่แล้ว อู้อาดิดาส อาดิดาสหล่อมากเลยค่ะ ซี หก นะคะป้ายลิง ผ้าใหม่มากค่ะ ซี หก ลูกนี้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอู้หล่อจริง ซี หก ป้ายลิงนะคะทักแชทสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เนี่ยยกกระสอบไปเปิดเองมีส่วนลดอีกนะคะยกกระสอบไปเปิดเองได้ส่วนลดค่ะ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วแต่กระสอบแล้วแต่รหัสเลย สนใจทักแชทหาแม่มิวได้เลยนะคะ ซี หก โอ้ตรงนี้ อะไรที่เนี่ย โอ้แคนการูน สวัสดีค่ะ ชอบเลยคิดยังไงก็ไม่รู้โหลดกล้องแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านเราเป็นร้านแยกประเภทค่ะเสื้อผ้าเด็กมือสองนะคะร้านแยกประเภทเสื้อผ้าเด็กมือสองจ้ะ ใครสนใจทักแชทยกกระสอบไปเปิดเองก็มีส่วนลดอีกนะคะส่วนลด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแล้วแต่กระสอบแล้วแต่รหัสค่ะ สนใจทักแชทหาแม่มิวได้เลยนะจ๊ะ โหผ้ากระสอบนี้ใหม่มากใหม่จริง ดูให้ทันนะ
ไม่ได้เปิด
<laughs> โอ้แก๊ปหล่อมากเลยค่ะแก๊ปหล่อๆเลย อันนี้เปิดให้นะคะหนึ่งร้อยกิโลซักอบรีดให้ฟรีค่ะ หนึ่งร้อยกิโลนี่ซักอบรีดให้ฟรีนะคะ
ตัวนี้สวย
ผ้าใหม่มากเลยเนาะ
สวย
ผ้ากระสอบนี้ใหม่นะคะ ซี หก ค่ะป้ายลิงใครสนใจทักแชทหาแม่มิวได้เลยนะ แม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดจ้ะ โหอะไรเนี่ย อาดิดาสหรือเปล่าอาดิดาสโอ้โห
อาดิดาส นี่ก็อาดิดาสครับ
เฮ้ยอะไรอะไรอยากได้
เนี่ย สวย
ร้อยอะไรร้อยอะไร
ใหญ่
ร้อยห้า
มันบางอยู่เอาตัวหนาไป
ยกกระสอบเท่าไหร่คะ เปิดกี่ลูกกี่ลูกแอดมินก็ไม่มีสมองจำหรอก ยกกระสอบเท่าไหร่คะ
ของอะไรเนี่ย
ฮะ ยกยกกระสอบเท่าไหร่
ไม่รู้เลยฉันยังไม่รู้เลย
ยกกระสอบเท่าไหร่ ซี หก นะคะบุนวมป้ายลิงค่ะ ยกกระสอบเท่าไหร่คะ ยกกระสอบเท่าไหร่คะ เดี๋ยวแอดมิน มาหาข้อมูลเป๊ะ ยกกระสอบเท่าไหร่ ไม่มีสมองจริงๆนะใหม่นะ
แกต้องสมุดแกเดดูในสมุดอ่ะ ตัวนี้มีหมวกด้วย
ยกกระสอบไปเปิดเองมีส่วนลดค่ะแม่ยกกระสอบไปเปิดเองมีส่วนลด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ งั้นมีไม่ค่อยมีสมองจำจริงๆเลย เดี๋ยว
แล้วมันไม่มีในนี้เหรอ
มีแต่เขาไม่เขียนเขาไม่ส่ง อ่าทักแชทหาแม่มิวได้เลยนะคะเผื่อได้ส่วนลดค่ะ ทักแชทหาแม่มิวได้เลยแม่ เผื่อหาส่วนลดได้ส่วนลด มันน่าจะอยู่แค่ไม่ถึงหกพันเก้า ห้าพันเก้าอะไรประมาณนี้แหละมั้งไม่เกินหรอก ยกกระสอบไปเปิดเองก็ได้ส่วนลดอีกค่ะ
หลายตัวอยู่นั่นเอง
อ้าวร้อยกิโลครับร้อยกิโลนะครับร้อยกิโลนะคะ
ดูเหมือนมันนิดเดียวเนี่ย
มันจะนี่ตรงไหนล่ะครับร้อยกิโลครับ โหหล่อมาก ยกกระสอบเท่าไหร่คะ
อะไร
อ๋อ ยกกระสอบไปเปิดเองวันนี้ สี่พันเก้าร้อย ครับโหถูกสุดๆเลย ยกกระสอบไปเปิดเองสี่พันเก้าร้อย
จริง มาจากไหนเนี่ย
ค่ะแม่ทักแชทหาแม่มิวได้เลย
อืมตัวนี้สวยมากผ้ายีนครับ
โหหล่อมากเลยค่ะ ซี หก นะคะ
อืม ผ้าใหม่ด้วย
ป้ายลิงค่ะ ซี หก ยกกระสอบไปเปิดเอง สี่พันเก้าร้อย ค่ะ ให้ทางร้านซักอบรีดให้ฟรีนะคะซักอบรีดคืออีกราคาหนึ่งนะคะ ร้อยกิโลค่ะร้อยกิโล สี่พันเก้าร้อย ยกกระสอบไปเปิดเอง โหถูกมากค่ะร้อยกิโล สี่พันเก้าร้อย ผ้ากระสอบนี้ใหม่มากแม่ ซี หก ป้ายลิงนะบูนวมผ้ากระสอบนี้ใหม่มาก เปิดกระหนาวมา จะกี่กระสอบก็ไม่มีสมองจำ ว่ากระสอบไหนราคาเท่าไหร่ แถมแถมแถม เอ็ดมินหัวสมองไม่มี
มันตั้งเยอะเว้ย
แล้วมันรหัสหนึ่งกระสอบหนึ่งอะไรแดงๆไม่มีสมองจำจริงๆครับ
ใช่ ไม่ต้องไอ้นี่ดูเวลาอันนี้เราเราต้องเขียนในกระสมุด
โหแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนหล่อมากผ้ากระสอบนี้ใหม่กิฟเลยค่ะ หล่อจริง
อืมผ้าใหม่นั่นนี่
อุ้ยผ้าใหม่ผ้าใหม่ผ้าใหม่กว่ากระสอบมาใช่นะ
สวยด้วย ใช่
ใช่ <laughs> ผ้าใหม่กว่ากระสอบมาใช่ อุ้ย
สวยกว่าเมื่อเช้าอีก
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นสวยเมื่อเช้าก็สวยอันนี้สวยกว่า สวยค่ะสวยทุกกระสอบเลย อย่าพูดแบบนั้น <laughs> สวยผ้าใหม่มากแม่ ผ้าใหม่จริง
อื
เฮ้ยแล้วมันมีเฮ้ยใส่ได้ไหมเนี่ย
เนี่ยตัวนี้
ใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้นะเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ร้อยอะไรไม่ได้หรอก
สวยด้วยได้เนี่ย
มันต้องร้อยหกร้อยเจ็ดขึ้นไปนี่ร้อยห้ายังไม่ได้เลย
เนี่ย ตัวใหญ่
เขินอยู่ตรงเอวนี่
เขินแล้ว
มันต้องยาวๆ
อุ้ยนี่นะพอดี
ร้อยอะไร
ยาวหลายนะลุ่มล่าม
ร้อยอะไร
ร้อยหก
เออเปอร์เซ็นต์ได้ใส่ลองซองซ้อมเลย
ใคร ให้ใครเนี่ย
<laughs> ขายไม่แพง มันนั่นหมายยังได้ไปตัวหนึ่ง
มันมีแล้ว
นี่ อุ้ยไนกี้ก็โลอ่ะดูดูไนกี้ด้วย
ไม่ของอะไร
หูไนกี้เฮ้ยผ้ากระสอบนี้ใหม่ใหม่มากเลยค่ะใหม่จริง อุ้ยเมธธิดารัตน์ ปังสุดๆเลยผ้ากระสอบนี้ถือว่าใหม่มากเลย
ผ้าดีด้วย
ใช่ใช่ผ้ายังใหม่เลยแล้วมีแต่แบรนด์กีฬาดีๆเลย
เนื้อผ้าดีด้วย
นี่ผ้ากระสอบนี้ใหม่ครับ
อืมแต่เนื้อผ้าดีๆ
เนาะ ผ้ากระสอบนี้ใหม่มากเลยแม่ ซี หก นะคะบุนวมค่ะ ป้ายลิงกระสอบนี้ผ้าใหม่จริง
อันนี้ร้อยสี่
ปกติบุนวมกี่ถุงเก้าถุงหรือสิบถุง จะได้เขียนถุง
บุญนวมนั่นเนี่ย
จ้ะ
ซิปพอดี
โอเคจะได้เขียนถุง
ถ้าซิปอาจจะพอดีเวลาไปอบอ่ะมันพอดีเลยซิปถุงมันจะไม่ใส่เยอะ
อุ้ยยูนิโคโอ้ยูนิโคตัวนี้ยังโล
โน่
หน่อยแต่แต่ผ่าแต่ผ่ามันแบบผ่ามันโล
ตัว ตัวนี้ สภามันดี
ใช่ใช่ผ่ามันดี อุ้ยผ้ากระสอบนี้ใหม่มากเลยแม่ ซี หก บุนวมป้ายลิงนะคะ นี่นี่ตัวใหญ่
รูปบางๆมันไม่หนา
อาดิดา
มันใส่กันหนาวไม่ได้
โอ้ไม่ใส่เวลาไม่หนาวเลย
นี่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 ตัวนี้ มีหมวก อันนั้นไม่มีหมวก
ว่าอะไร ว่าอะไรไม่เห็นมีใคร
รอยโหกันแหละ
อ่ะเร็วรีบรีบรีบเร็วครับ
เนี่ยสวยนะเนี่ยตัวนี้เนี่ยเนี่ย
เออนะมันแบรนด์อะไรไม่มีแบรนด์แต่มันสวย โหผ้าใหม่มากครับ
เสือก็ตัวไม่ขีดหรอก
เร็ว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 
ตัวใหญ่จนเนี่ย
เก็บไว้
เก็บไว้ เก็บไว้ใครเก็บไว้ เก็บไว้ให้ใคร
เก็บไปฐานราคาใคร หุยผ้ากระสอบที่ใหม่มากเลยแม่ อีออนผ้า
อืม
แชมเปี้ยน ผ้ากระสอบนี้ใหม่จริงใหม่ของเช้าจริง เนาะใหม่ของเช้าจริงเลย
อืม
ดูด้วยมีแต่เบนอุ้ยมีแต่โลโล
ดู ตัวเนี้ยน่าใส่เนี่ย
มันโอ้โหดูความสั่นดูสั่นจริง
แต่ว่ามันน่าใส่แต่มันเป็นขนน่ะ
หูมันมันโหลมากเลย
ดูยังอุ่นเลยแหละเนี่ยถ้าใส่เนี่ย
แต่ผ้ากระสอบนี้มันโหลมากเลยนะ
แต่ ตัวมันน้อย
หูจะผ้าโหลครับ อุ้ยเก็บผ้า อุ้ยผ้าหล่อจริงยูนิโค
อืมตัวนี้
อุ้ยผ้ากระสอบนี้ปังค่ะแม่ผ้ากระสอบนี้หล่อผ้าใหม่ผ้าหล่อยิ่งเอาไปซักอบรีดแล้วยิ่งแต่ยิ่งแต่ดูแบบ
ใช่ นี่ลายมังกรนะไหม
นี่พระอินทร์พระจันทร์อะไรหรือเปล่านี่ใช่อันนี้ใช่พระอินทร์พระจันทร์อะไรไหมนี่ที่เขา
อะไรอะพระอินทร์ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพิ่งมาเปิดกระสอบอยู่ถึงรู้ว่ามันคืออะไรพระอินทร์พระจันทร์
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ดูแต่พวกอาดิดาสพวกกันนี่แหละ
เออเหมือนกันเลย เนี่ยอะไรอินจันทร์หรืออะไรหรือมังกร ผ้ากระสอบนี้ใหม่มากเลยแม่
อืมตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย
จะเซ็ตไหมนี่
คงเล็กน้อยเนาะมีแต่สวยๆอ่ะ
จะเซ็ตไหมนี่มันจะสวยๆนี่
สวยสวย สวยมาก
สวยมากใช่ผ้ากระสอบนี้สวยมาก สวยจริงแฮะ สวยจริงนะผ้ากระสอบ
อะไรเนี่ย มีคนน้อย
สวยจริง ยูนิโคโอ้โหดูสิคุณโหลเนี่ยเนี่ยเด็กน้อยใส่เหมือนแบบ
ทำไมก็รู้ว่ายูนิโค
ก็ดิมันเขียนนี่เห็นไหมเนี่ยเขียนนี่ยูนิโคอะไรเนี่ย
ไหน อ๋อ
มันเขียนตรงเนี้ยป้ายยูนิโคมันจะเขียนเนี่ย
เหรอ
อันนั้นอะไรไม่ใช่จากอะไรเนี่ย
นี่รอบหนึ่ง
ไม่ใช่ เออนี่ โอ้โห ป้ายส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงมุมหัวเลย นี่พูม่านี่
โอ้
ป้ายมันจะอยู่แต่แต่พูม่า
ฉันไม่ เคยสังเกตดูสักทีหรอก
แต่พูม่ามันจะเป็นตัวใหญ่ๆอุ้ยแต่ผ้ามันอุ้ยผ้ามันใหม่จริงๆเนาะ
พูม่าพวกอาดิดาสมันจะเป็นตัวใหญ่
เออมันจะตัวใหญ่ๆใช่ แต่ยูนิโคมันจะเป็นหัว
ยูนิโคไม่ค่อยมีตัวใหญ่มันจะส่วนมากจะเป็นหมวก
มันจะเป็นอยู่ตรงมุมหัวใช่อ๋อ
ผ้าหมวก
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
ยูนิโค
ยูนิโค
ใช่
อุ้ยผ้าผ้ากระสอบนี้ใหม่มากเลยครับใหม่กิ๊บเลย ตัวซีเบาๆก็ได้ใหม่กว่ากระสอบเมื่อเช้าอีกจ้ะ <laughs> โหผ้าใหม่จ้ะเฮ้ยตัวนี้โคตรใหญ่เลย
<laughs> นี่ใหญ่มาก
แต่มันหนาเกิน
โอ้เนี่ยแต่ดีอุ่นดี
โอ้ยขากลับก็หอบกลับเดี๋ยวไม่ได้เลย
แต่เวลาซักเนี่ยนะโอ้โห
เอออุ้ยอาดิดาสตัวนี้ใหญ่ นี่อาดิดาสตัวนี้ใหญ่
มันบาง
บางอีกเลยพี่โด่งไปเมืองไทยหนาวมาก
หนาวเด้
หนาวเลย
มือสั่นเลยนะมื้อเช้าเนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้แม่โบบอกว่าพรุ่งนี้จะหนาวที่สุด
ใช่ป่ะ
เออแม่โบบอก
แต่มันเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
แม่โบบอกว่าพรุ่งนี้จะหนาวที่สุด
ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่มันจะหนาวไปเรื่อยๆจนถึงปีใหม่ป่ะ
จะหมายถึงว่าพรุ่งนี้จะหนาวที่สุด อะไรนี่มิกกี้เฮาส์หรือเปล่า
ต้องก่อไฟอาบน้ำเลย
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นกันหรอกมั้ง อาบโจกโจกสองสามขันก็พอแล้วสามขันก็พออาบไอ้มากค่ะ
ตอนอาบแต่ไม่นั่นหรอกตอนเดินเข้าบ้านนี่แหละ อย่างไกลนะบ้านฉันเนี่ย มันอยู่คนละที่เลย
เราเดินเข้าบ้าน
ของน้ำก็บ้านก็ที่นอนโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่
เออผ้าผ้ากระสอบนี้ใหม่มากเลยค่ะอุ้ยพูม่า จะเซ็ตไหมนี่วันนี้มันจะรอรออยู่อุ้ยพูม่ารอมากร้อยอะไรวะ
อืม
ร้อยสามเองทำไมตัวใหญ่จัง
นี่ก็ตัวใหญ่นะ
อุ้ยอาดิดาส อันนี้หนาพอไหมนี่เอาเอานี่ โคตรหนาเลยเนี่ยอาดิดาสดูดู
เอออันนี้หนาอยู่หนาใสอยู่ตัวเนี้ย
โอ้ยขากลับบ้านก็หอบกลับฉันร้อน
เห็นมันเสียฉันตัวนั่นน่ะ
หนาวมาแต่ตอนเช้าตอนกลับบ้านก็เห็นผูกเอวกลับตลอดพี่ดูไงแหละ
ไนกี้ไนกี้นะตัวนั้นน่ะ
เห็นผูกเอวกลับใช่ไหมอุ้ยพูม่ารอครับ
ฉันใส่มาสองตัวเนาะ
ก็นั่นดิตอนเช้าตอนเช้าน่ะหนาวพอตอนเย็นกับผูกเอวกลับบ้าน
กันหนาวสองตัว อ๋อ ตอนเย็นมันร้อน
อุ้ยดูฟิลล่าด้วยรอไหม
เออสวยอยู่
เออใหม่ชอบมากๆนี่
มันต้องผู้หญิงใส่สีขาว
เออฟิลล่ารอมาก
มันใส่ไม่ได้หรอกเพื่อน
ถุงโกยสิบโลหมดยังคะอ๋อรอบมาเช้ายังค่ะยังเหลืออยู่สามถุงค่ะคุณแม่สนใจไหมคะเดี๋ยวแอดมิน rerun ให้ถุงโกยสิบโลถุงละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทจ้ะแต่ถ้าเอาไปทำเองยกยกถุงไปทำเองลดเหลือหกร้อยยี่สิบบาทค่ะ คุณแม่สนใจดูถุงเมื่อเช้ามายังเหลืออยู่สามถุงค่ะ อันนี้แม่เขายกกระสอบแล้วค่ะให้ทางร้านซักอบรีดให้ค่ะ เราเราก็เลยเปิดซักอบรีดให้เขา อะไรในกระเป๋าโอ้มีผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋าด้วย
มีทุกอย่างเลย แมสน่ะมากกันเลย
เออใช่ มันเป็นช่วงโควิดหรือเปล่าตอนนั้น อ่าถุงละสิบกิโลถุงละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่ะถ้าแม่ยกสิบกิโลไปเองแบบ
อืมตัวนี้ใหญ่
ส่งไปเลยเหลือถุงละหกร้อยยี่สิบบาทนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบบาทในทางร้านเราซักอบรีดให้ค่ะ
เต็มหมดเลย ต้องเอาอีกสองตะกร้าไหมเนี่ย
จิ้มมือทุกอันเลย ไปไปเอามา แม่สนใจตัวไหนคะ
อืมไนกี้
เนี่ยหล่อมาก
โอ้ไนกี้ตัวนี้สวยอยู่
เนาะโอ้มิกกี้เมาส์อย่างหล่อเลยมินนี่หรือเปล่ามีขนตามินนี่ผู้หญิง
อืมมินนี่
โอ้ย เค แอล ซี เค แอล ซี อุ้ยกระสอบนี้ปังค่ะกระสอบกระสอบนี้สวยจริงหล่อจริง กระสอบนี้ปังมากเลยนะ บุนวม ซี หก ป้ายลิงค่ะ ยกกระสอบไปเปิดเองเหลือเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย นะคะยกกระสอบไปเปิดเองหนึ่งร้อยกิโลนะคะหนึ่งร้อยกิโลนี่ สี่พันเก้าร้อย ค่ะ ถุงโกยว่างถุงไหนคะเขาจะไปย้อนดูคลิปอ๋อ ถุงโกยว่างถุงถุงอะไรถุงโกยว่างมีถุงอะไร
ถุงสี่ถุงห้า
ถุงสองไหม ถุงสอง
สอง
ถุงสองถุงสี่ถุงห้าค่ะ
สองสี่ห้า
หรือแม่จะให้แอดมินไลฟ์ให้ดูตอนนี้ก็ได้นะเดี๋ยวแอดมินไลฟ์ให้
เดี๋ยวเสร็จนี้จะได้ไลฟ์ให้ดู
ใช่ถ้า ถุงสองถุงสี่ถุงห้าค่ะ แม่จะไปดูย้อนหลังใช่ไหมหรือว่าจะให้แอดมินไลฟ์ให้ก็ได้นะ
ไนกี้กูกี้
อู้แฟมิเลียแฟมิเลียนะคะ
ไนกี้
เอช แอนด์ เอ็ม จ้ะ เริ่มเมื่อยแล้วค่ะเลยนั่ง
เหนื่อยเลยยืนเลยยืนแล้วก็ไม่ นั่งก็ยี่หืออะไรนั่งไม่ได้นานแล้วเหนื่อย
มีว่างเหรอคะใช่ค่ะมีว่างอยู่ค่ะมีว่างถุง ถุงอะไรนะเมื่อกี้ถุงสองถุงสี่ถุงห้าค่ะเหลืออยู่สามถุงค่ะถุงละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่ะแต่ถ้ายก
สองสี่ห้า
ถุงไปเองให้ส่งไปเลยเหลือหกร้อยยี่สิบบาทค่ะเราลดให้อีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนี่ทางร้านซักอบรีดให้ค่ะ เหลืออยู่สามถุงนะ คุณแม่สนใจดูไหมถ้าดูแอดมินจะรีรันให้ หรือจะไปดูย้อนหลังก็ได้นะคะมีถุงสองถุงสี่ถุงห้าค่ะ บุนวมนะคะ ซี หก ค่ะป้ายลิงส่วนใหญ่เขาจะเอาบุนวมตัวนี้แหละไปกัน ยกกระสอบเท่าไหร่คะแม่อยู่โคราชยกกระสอบไปเปิดเอง สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ อยู่โคราชเหรอเขาอยู่โคราชเหมือนกันเลย ร้านแม่มิวก็อยู่ที่โคราชเหมือนกันค่ะ เสิร์ชหา Google เลยค่ะร้านแม่มิวอยู่
มีผ้ากระสอบ
อันนี้เขาเรียกหนองปือค่ะ
ใช่อันนี้ตลาดหนองปือโครงการสาม
โครงการ ใช่โครงการสามหนองปือค่ะอยู่โคราชเหมือนกันมาเอากระสอบที่หน้าบ้านได้เลยค่ะคุณแม่ทักหาแม่มิวได้เลยนะ ทักหาแม่มิวเลยค่ะไปยกกระสอบไปเปิดเองถูกนะแค่สี่พันเก้าเอง
มีป้ายห้อยด้วย
แม่คิดดู
มีป้ายห้อย
อะไรนะเมื่อกี้เนี่ยแอดมินบอกว่า เอาถุงละสิบกิโลไปถุงละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทลดเหลือหกร้อยยี่สิบบาทสิบกิสิบถุงสิบถุงร้อยกิโลก็ต้องหกพันกว่าแต่ถ้าแม่เอาไปเองยกกระสอบไปเองเหลือแค่สี่พันเก้าเองแม่ ยกกระสอบไปเปิดเองสี่พันเก้าแม่เอายกกระสอบไปดีกว่าค่ะสี่พันเก้า
ใช่ คุ้มกว่าด้วย
ใช่คุ้มค่ะ แม่ทักแชทหาแม่มิวได้เลยนะ เนี่ยบุนวมอาดิดาสหล่อ ถ้าแม่มาเอาถุงละสิบกิโลมันก็ มันก็เจ็ดอะไรนะเจ็ดร้อยยี่สิบกับหกถ้าลดไปก็ถ้าเอายกไปเองก็เหลือหกร้อยยี่สิบ สิบถุงร้อยกิโลก็หกพันสองแม่ทักหาแม่มิวดีกว่าสี่
ใช่
ใช่ร้อยกิโลร้อยกิโลกระสอบละแค่สี่พันเก้าแม่ทักหาแม่มิวดีกว่าแม่ทักแชทหาแม่มิวเลยค่ะแอดมินแนะนำใช่สี่พันเก้าได้ร้อยกิโลแม่ไม่ต้องเอาแบบแบ่งถุงหรอกแบบถุง
ทักหาแม่มิว ใช่ ร้อยกิโลแค่สี่พันเก้าเอง
เราเชียร์แบบไหนเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ด้วยความ
แม่ก็แล้วแต่แม่จะเอาไปขาย
ใช่ใช่ด้วยความถ้าว่าเออมันประหยัดลงเยอะนะสี่พันเก้าร้อยกิโล
ใช่มันประหยัดกว่ากันเยอะเลย
ใช่สี่พันเก้า เอาไปเถอะแม่แอดมินแนะนำเอาไปเปิดเองขายเองเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อรอบบ่ายแม่เขามาเอาไปขายที่เซฟวันกันค่ะ รอบบ่ายแม่เขาก็มาเอาไปขายที่เซฟวันกัน
ขอมาเปิดเอง
ใช่มาเปิดเองเอาไปเองโอ้อยู่นี่คู่บุนวม ซี หก เนี่ย ป้ายลิงผ้าใหม่มากเลยนะ
อืม ยอมรับเลยอันนี้ภาพใหม่สวยมากเลย
ใช่ใช่ผ้าใหม่มากเลย แล้วเราจะเสียตัวไหนในมัวแต่คุย
ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย ไม่มีเสื้อกั๊กสักตัวเลยว่ะเสื้อกั๊กแบบ
ก็นั่นไงถืออยู่นะเสื้อกั๊ก
คนอันนี้มันตัวเล็ก
อ๋ออ๋อ
มันตัวใหญ่สิ
อ๋ออยากได้ใช่ไหม
ใช่เสื้อกั๊กอะ
เดี๋ยวนะหาให้
แต่เนี้ยมันจะอุ่น
อ๋อ พูดนี่โลอ่ะ ร้อยสี่สิบได้แต่ยังใหญ่
อันนี้ก็เล็ก เล็กนะ เท่าไหร่ อันนี้ก็เล็กไม่ใหญ่
เออเล็ก โหอาดิดาสหรอครับ แต่ก็ไปเปิดเองมันเหนื่อยหลายวันละ โหไนกี้ไนกี้หล่อมาก
อืม
โหโหโหหล่อมากครับ แม่ประพัดสอนค่ะมีว่างอยู่นะคะสนใจสนใจให้แอดมินรีรันให้ไหม หรือจะไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะถุงสองถุงสี่ถุงห้าค่ะ บุนวม ซี หก นะคะ ไปดูย้อนหลังก็ได้นะถุงสองถุงสี่ถุงห้า
มินนี่มินนี่
นี่น้องกระต่ายน่ารักมาก โอ้โหน่ารักจริงค่ะลายดอกสวยๆเลย ฮัลโหลคิตตี้จ้าฮัลโหลคิตตี้นะคะ สีแดงสีอะไรใส่ปนหมด
แต่ตรงนั้นมันไม่ตรงกับพวกนี้
บุนวมนะคะ ซี หก ป้ายลิงจ้า สีแดงไปไหนวะ
ตัวนี้ก็แขนสั้นนะถ้าแขนยาวนะนะ
เอ้ามันก็แขนยาวไม่ใช่เลย
แขนยาว สั้น ฉันใส่ไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อ มันสั่นสำหรับพี่ดวงแต่เสือมันเป็นแขนยาวค่ะ
ใช่ ว่าฉันพิการบ่
ก็พี่ดวงบอกมันแขนสั่นมันสั่นตรงไหน เฮ้ยสภาพกระสอบมันใหม่จริงๆนะ
เหมือนฉันอ่ะของเมียฉันฉันใส่ไม่ได้เลย แต่ของฉันเมียฉันใส่ได้ทุกตัว
อ้าวแต่เมียพี่ดวงตัวใหญ่กว่าพี่ดวงนะ
ฮะ
เมียพี่ดวงตัวใหญ่กว่าพี่ดวง
ใช่แต่ฉันน่ะใส่
มันทำไมใส่ของเขาไม่ได้
ใส่ไม่ได้หรอกเสื้อแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหมีแต่แบบบางๆ
อ๋อมันบาง
มันไม่หนาน่ะเสื้อเสือกันหนาก็มีแต่ตัวบางๆโอ้โหดูตัวนี้ ดู ใส่ที่จะอุ่นดีนะ
โกยถุงละเท่าไหร่คะถุงละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่ะโกยถุงละเจ็ดร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้า แต่ถ้าอะไรนะเอาถุงโกยไปทำเองเหลือหกร้อยยี่สิบบาทค่ะเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนี่ทางร้านเขาซักอบรีดให้ฟรีนะคะเฮ้ยตัวนี้หล่อพี่ดวงดูดูกล้องแบบ
อืม หนาดี
ตัวนี้หล่อ
มันบาง เอ๊ะทำไมชอบบางๆกันคือกันก็เปลี่ยนเลย ผู้หญิงก็ชอบใส่เสื้อบางๆเนี่ย
<laughs> เขาเขาเหมือนกันต้องถามพี่ดูเลยทำไมชอบใส่นั้นนะ
มันอุ่นเนาะ
โอ้ยตอนขากลับบ้านมันต้องต้องหวบกลับ
เขาใส่ตอนเช้าไม่ได้ใส่ตอนเย็น
แล้วก็ไปผูกไว้กับเอว แม่ถุงละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่ะ ถ้าเอาไปทำเองไม่ให้ทางร้านซักอบให้เนี่ยเหลือหกร้อยยี่สิบบาทนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบบาทเนี่ยทางร้านซักอบรีดให้ฟรีนะคะ ซักด้วยระบบถังหน้าค่ะซักอบรีดให้ฟรี
เต็มหมดแล้ว ทำไมมันเต็มหมดทุกตะกร้าเลยทีนี้
เออทำไมบูทมันเยอะจริงอ่ะลุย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 
ที่แรกว่ามันไม่เยอะ <laughs> ที่ไหนได้เต็มตะกร้าหมดเลย
โหหล่อมากผ้ากระสอบนี้ใหม่มากหล่อมากเลยค่ะแม่
ใช่ผ้าสวยมาก
ใช่บุนวม ซีหกป้ายลิงนะคะผ้ากระสอบนี้ใหม่มากเลยแล้วก็มีแต่หล่อๆเลยเนี่ย
งามด้วย
หล่อจริง แม่ถุงโกยยังเหลืออยู่สามถุงนะคะแม่สนใจดูถุงโกยไหมแอดมินจะรีรันให้ค่ะ ใช่ใช่ใช่สวยลุยผ้ากระสอบนี้ใหม่มากแม่มิวใหม่มา ก
เสื้อกั๊กอันนี้มีแต่ตัวเล็กๆเลย
ใหม่จริงผ้ากระสอบนี้ใหม่ราคาเบาร้อยกิโลเจ็ดร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
อืมอาดิดาสตัวนี้ แหลมเลย
หูสีโอ้ทำไมมันน้อยใช่ปะ
สวยมาก
สีแม่งยังได้
เออเนี่ยอย่างสวยอ่ะ
ใช่ใช่
อาดิดาสด้วย
ผ้ากระสอบนี้ใหม่มากผ้ายังใหม่เลยแม่บูนวม ผูผ้าใหม่ครับผ้าใหม่ครับ ใหม่จริง
หนังไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะ
เออไม่มีถลอกปอกเปิดเลย
ใช่
ผ้ากระสอบนี้ยังใหม่เลย ถุงละสิบกิโลค่ะถุงละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทซักอบรีดให้ฟรีนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบบาทเนี่ย โหยูนิโคยูนิโคใหม่กิ๊บเลยจ้ะ คุณแม่ประภัสสอนสนใจให้แอดมิน rerun ให้ไหมหรือจะไปดูย้อนหลังก็ได้นะคะ ถุงว่ามีถุงสองถุงสี่ถุงห้าค่ะดูย้อนหลังเอา หรือจะให้แอดมิน rerun ให้ครับ นี่หล่อมากเลยค่ะ อันนี้เป็น บุนวมนะคะ ซี หก ป้ายลิงจ้ะผ้าใหม่มากกระสอบนี้ผ้ายังใหม่เลย ผ้ายังหล่อผ้ายังใหม่เลย
มันไม่เห็นเลย
ยกกระสอบไปเปิดเองเหลือเพียงแค่กระสอบ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ร้อยกิโลนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยร้อยกิโลนะ ใครสนใจทักแชทหาแม่มิวได้เลยนะแม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดนะคะ ยังไม่หมดอีกเนี่ย
หมดแล้วเนี่ยสองตัวเดี๋ยวสองตัว
สนใจทักแชทหาแม่มิวได้เลยนะคะนี่ค่ะผ้าผ้ากระสอบนี้ใหม่จริงใหม่มากใหม่กิ๊บเลย ซักออกมาแล้วซักอบรีดมาแล้วแบบ หล่อเลยแหละ
มาจากไหน
เอาเข้าถังไว้เลยมันจะโอ้เอาเข้าถังไว้เลยยังไงเอางาน เอางานไว้ใส่ถังไว้แล้ว
อะไร
เขาบอกว่าเอาใส่ถังไว้เลย
เอาไหนนี่นะ
เออ มันอยู่ในถังครบหมดแล้วค่ะแปดถังต้องเอาในแปดถังออกมาเนี่ย โอ้โหเอาไว้คอยไปใส่วันจันทร์เถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ดวงมาซักให้
ว่าอะไรนะ
หมดแล้วนะคะหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ หมดแล้วครับ
เดี๋ยวฉันมาซักแกไปอบ